สวัสดีครับผมวัดวงในสยามนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวในพื้นที่หนึ่งชุมชนสามศาสนานะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางโดยบริษัท Eco Forging Product จำกัด ผู้ผลิตลูกหมากรถยนต์ยี่ห้อเจ็ตรับประกันหนึ่งปีหรือ หนึ่งแสน กิโลฝีมือคนไทยก้าวไกลสู่สากล วันนี้เราไปท่องเที่ยวกันเลยครับผมไป ขณะนี้ผมอยู่ที่เขตธนบุรีหรือฝั่งธนบุรีนะครับและด้านหลังของผมนี่นะครับก็คือวัดกัลยานะครับ ในพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่พหุสังคมหรือง่ายๆเลยครับก็คือเป็น หลายเชื้อชาติหลายศาสนาได้อยู่รวมกัน ย้อนหลังไปเมื่อ ต้นสมัยต้นรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เจ้าพระยานิกรบดินทร์นะครับท่านก็ได้มอบนะครับท่านได้มอบที่ดินนะครับและชาวบ้านก็มาช่วยกันสร้างวัดแล้วก็แล้วก็นำมอบถวายแด่ท่านตอนหลังเนี่ย ท่านก็เลย พระราชทานนามเป็นว่าวัดกัลยาณมิตรนะครับ ในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่หลายๆศาสนารวมๆกันไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพุทธนะครับและแต่ละศาสนาก็มีสิ่งปลูกสร้างนะครับซึ่งเป็น อนุสรณ์สถานหรือเป็นสถานที่นะครับในแต่ละศาสนาเดี๋ยวผมจะได้พาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมแต่ละ ความทรงจำแต่ละพื้นที่ของแต่ละศาสนา ครับ นอกจาก นอกจาก บริเวณวัดที่มีบริเวณที่กว้างขวางและสวยงามนะครับ ภายในพระอุโบสถนะครับก็จะมีพระประธานนะครับ พระพุทธไตรรัตนนายกหรือที่ชาวบ้านเราเรียกว่าหลวงพ่อโตหรือคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเราจะเรียกว่า ซัมปอกงนะครับนอกจากหลวงพ่อโตซัมปอกงหรือพระพุทธไตรรัตนนายกแล้วเนี่ย ในบริเวณ ในบริเวณเขตพุทธาวาสนะครับ ก็ยังมีพระประธานอีกหลายๆองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเลไลนะครับพระปางเลไลแล้วก็พระประธานในอุโบสถหลังน้อยนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าวัดซังตะคูดแล้วนะครับหรือที่ชาวบ้านเราเรียกว่ากุฎีจีนนะครับ วัดซังตะคูดหรือว่ากุฎีจีนเนี่ยฮะมีมีความเป็นมาเนี่ยเก่าแก่มากนะครับตั้งแต่ยุคของ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับโดยบาทหลวงชาวฝรั่งเศสนะครับก็ได้เข้ามานะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับและพระองค์ก็ทรงพระราชทาน ทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับในการในการสร้างวัดแล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยนะครับจนจนถึงยุคนี้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปนะครับแล้วท่านจะ คือบางคนเนี่ยมาแล้วก็จะประมาณว่าเอ้ยมาถ่ายรูปโบสถ์คริสต์ที่สวยงามอย่างเดียวไม่ใช่นะครับข้างในนะครับยังมีร้านกาแฟมีร้านอาหารมีพิพิธภัณฑ์นะครับมีอะไรมากมายเลยครับนะฮะเดี๋ยวถ้าไงเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับไป ก็พอพอเราถ่ายภาพถ่ายรูปกันเสร็จนะครับที่ตรงวัดซันตาครูซหรือว่ากุฎีจีนนะครับเราเดินเข้ามาเลยฮะเดินเดินเดินเข้ามานะครับชุมชนกุฎีจีนซอยสามนะครับเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาก็จะผ่านซอยสามซอยห้าไล่มาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะมาพบไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะครับแล้วก็ของกินเล่นนะฮะขบเคี้ยวต่างๆนะครับก็ได้บรรยากาศย้อนยุคจริงๆนะครับนะฮะแล้ว และที่ดีนะฮะก็อีกเรื่องนึงฮะถ้ามาช่วงตอนเย็นได้จะดีนะครับเพราะว่าโบสถ์เนี่ยจะเปิดช่วงตอนเย็นแล้วเราจะเห็นวิธีการสวดมนต์การทำพิธีทางคริสตศาสนานะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มา เราเดินผ่านเข้ามาชุมชนกุฎีจีนซอยสามซอยห้านะครับแล้วก็พลาดไม่ได้นะฮะร้านกาแฟร้านนี้อ้อลืมบอกไปนะครับผมไม่ได้ค่าโปรโมทแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่ผ่านมาแล้วก็แค่ทักทายเท่านั้นเดี๋ยวจะหาผมได้ค่าโฆษณาไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าอยากจะเชิญชวนทุกท่านเฉยๆนะครับโอเคนะครับ ก็อันนี้ก็มา ส่วนอันนี้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนนะครับเข้าไปคือมันคล้ายๆกับเป็นศูนย์เรียนรู้ต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะขอพาทุกท่านชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับนะฮะโอเคครับก็เป็นบรรยากาศนะฮะที่น้องๆนะครับนักศึกษานะครับได้เข้ามาได้เข้ามาเรียนรู้นะครับได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆแล้วก็ในชุมชนนะครับ ครับตอนนี้โอกาสเราดีจังเลยนะครับก็มาเจอน้องๆแล้วก็ คุณพี่ที่ท่านเป็นวิทยากรอยู่แล้วนะฮะ ก็คนส่วนใหญ่จะเป็นชาวพื้นที่พื้นเพกันทั้งนั้นนะครับพื้นที่พื้นเพในแถวนี้ทั้งนั้นโอเคครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยเจ็ดนะครับเลี้ยวเข้าซอยเจ็ดไปดูขนมฝรั่งร้านธนูสิงห์ก็จะเป็นเกี่ยวกับขนม ตั้งแต่ยุคขนมปังนะฮะขนมปังตั้งแต่ยุคสมัยต้นรัตนโกสินทร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ก็เป็นซอยเล็กๆนะครับเป็นซอยเล็กๆเดินเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยฮะ ก็เป็นบ้านพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีน นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาเรื่อยๆตอนนี้เราก็มาถึง ตอนนี้เราเข้ามาถึงตรงนี้แล้ว นะครับ บ้านธนูสิงห์นะครับบ้านธนูสิงห์เนี่ยเป็นบ้านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องขนมปังนะครับเราจะเรียกว่าขนมปังหรือขนมฝรั่งกุฎีจีนนะครับเป็นเท่าที่ทราบเนี่ยก็เป็นเรื่องของขนมของชาวโปรตุเกสเดี๋ยวเราไปดูกันดิครับไปดูกันขออนุญาตใส่แมสก่อนนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาซื้อพาทุกท่านมาซื้อขนมนะฮะ เออนะฮะก็บอกแล้วว่าขนมฝรั่งกุฎีจีนนะครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำนำเพลงซื้อเลยครับผม เอาเป็นว่าสืบต่อกันมาถึงห้ารุ่นแล้วนะครับเอาแค่นี้ฮะการันตีว่าสืบต่อกันมาถึงห้ารุ่นแล้วนะครับ ขนมฝรั่งกุฎีจีนนะครับหรือวัดซันตาครูสนะครับก็อย่าลืมนะครับเมื่อมาถ่ายรูปแล้วภาพสวยๆแล้วก็เดินเข้ามาช้อปปิ้งมาช็อปชิมกันข้างในนี้นะฮะ ตั้งแต่ไล่มาเลยนะฮะตั้งแต่ชุมชนกุฎีกุฎีจีนซอยสามซอยห้าซอยเจ็ดแล้วก็มาถึง ร้านขนมปังธนูสิงห์นะครับอย่าลืมนะที่นี่รุ่นที่ห้านะฮะเก่าแก่จริงผมก็เคยได้ยินชื่อเสียงของของทางร้านอยู่แล้วนะครับ นะฮะ ครับ ครับก็ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในวัฒนธรรมที่สามหรือในชุมชนของมัสยิดบางหลวง นะครับ มัสยิดบางหลวงเนี่ยครับเป็นชุมชนของชาวมุสลิมที่นับถืออิสลามนับถือศาสนาอิสลามนะครับ และที่สำคัญนะครับชุมชนเนี่ยมีมานานกว่าสองร้อยกว่าปีนะครับเอาง่ายๆเลยครับต้นกรุงรัตนโกสินทร์
สองร้อยห้าสิบปี
สองร้อยห้าสิบปีได้นะครับพูดง่ายๆเลยว่า ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยก็อยู่กันนะครับอย่างมีความสุขในชุมชนนี้นะครับแล้วก็ อีกสักครู่นะฮะเราจะพาเข้าไปชมบ้านทรงไทยนะครับบ้านทรงไทยเรือนปั้นหยาริมน้ำนะครับอายุกว่าหนึ่งร้อยสิบสองปีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าบ้านทรงไทยเรือนปั้นหยาริมน้ำนะครับอายุกว่าหนึ่งร้อยสิบสองปีจะสวยไม่สวยยังไงนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมเพราะว่าวันนี้เรามีไกด์เราพาเข้าไปชมแล้ว ครับก็นะฮะเราก็ย้ายเข้ามานะฮะจากหน้ามัสยิดนะฮะหรือว่านะสุเหร่าเรียกสุเหร่าได้ไหมครับ
ได้ครับสุเหร่ามัสยิดคือความหมายเดียวกันครับ
อ๋อครับครับเพราะว่าตะกี้เนี่ยผมก็เข้ามาคือก่อนที่เราจะมาเนี่ยฮะผมก็ไปอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับว่าหนึ่งชุมชนสามวัฒนธรรมหรือว่าสามศาสนานะครับก็มีศาสนาพุทธที่เราไปมาตอนแรกนะครับก็คือวัดกัลยาณมิตรนะครับแล้วก็สองก็คือวัดสังตะคูดของอ่าอ่าของชาวคริสต์นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามาถึงวัฒนธรรมที่สามก็คือวัฒนธรรมของชุมชนชาวมุสลิมหรือผู้นับถือศาสนาอิสลาม
ใช่ครับ
นะครับ ที่อยู่ข้างๆผมนี่ก็โอเคครับเป็นเป็นชาวบ้านนะครับหรือเป็นชาวพื้นเพที่อยู่ในมัสยิด ตรงนี้มัสยิดอะไรนะฮะ
เอ่อมัสยิดบางหลวงครับ
มัสยิดบางหลวง ตอนนี้มัสยิดบางหลวงเนี่ยผมเนี่ยเคยได้ได้ยินชื่อมานานแล้วนะฮะว่ามีมา นานมากเลยนะฮะ
ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าปีครับ
สองร้อยห้าสิบปีถ้างั้นก็โอ้โหต้นต้นรัตนโกสินทร์
ใช่ครับต้นต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ
อืมครับครับเอ่อตะกี้ในที่ผมไป วัฒนธรรมที่สองมาก็คือชุมชนชาววัดสังตะคูดหรือว่ากุฎีจีนเนี่ยเขาก็จะมีพวกขนมนมเนยของกินของอะไรของเขาอะนะครับอืม
อาหารพื้นบ้านนะ
อาหารใช่อาหาร
มีครับมีครับมีครับก็อาหารขึ้นชื่อที่เป็นพวกข้าวหมก
อ๋อข้าวหมก
แล้วเป็นขนมที่
อ่า
แปลกๆเป็นขนมนวลหรือโกยงโกเยเขาจะมีขายฮะชาวบ้านเขาจะมีขายและทำหมุนเวียนไปกะหรี่ปั๊บก็มี
อ๋อครับครับครับ อืม
ฮะเขาจะมีเขาจะทำหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยฮะแล้วแต่
ครับ ครับครับ แต่ขอบอกเลยฮะ อาหารของชาวมุสลิมหรือผู้นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยผมบอกเลยฮะ ถ้าผมจะพูดไม่รู้จะผิดว่าฮะซุปหางวัว
โอ้โหครับผมซุปหางวัวอร่อย
ผมผมชอบมากครับผมชอบมากนะซุปหางวัวนะฮะแล้วก็ขนมหวานบางชิ้นผมก็เรียกชื่อไม่ถูกแต่ผมกินแล้วโอ้โหหวานมากอร่อยมากกุหลาบอะไรสักอย่างนึงนะ
กุหลาบยาบู
อะไร
หวาน
แต่ก็ชอบนะก็ชอบก็ชอบมากนะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอันนี้เป็น ที่เรานั่งเนี่ยเป็นบ้านริมน้ำนะครับเป็นบ้านริมน้ำของของบางหนุ่มนะครับขออนุญาตเรียกบางหนุ่มนะครับ
ได้ครับ
นะก็ขออนุญาตเรียก บ้านหลังเนี้ยผมเห็นเข้ามาแล้วผมสะดุดตามากเลยครับเป็นบ้านริมน้ำขอทราบที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้หน่อยนะฮะเดี๋ยวลอง
บ้านหลังนี้นะฮะอืมตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับแต่
ครับ ถ้างั้นเราเราต้องพาพาทัวร์บ้านหน่อยนะนะนะพาทัวร์บ้านหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ บ้านหลังเนี้ย และตัวเนี้ย
ครับ
ช้างเนี่ย
ครับครับ
ถามว่าผมเอาแบบมาจากไหนผมไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วผมชอบไปเดินที่เขาเรียกอะไร
อ่า ครับผม
ที่สมเด็จย่าท่านอยู่อะ อะไรนะดอยอ่างดอยอ่างขางหรือดอยแหลที่ตำหนักท่านอะ
อ๋อ อ่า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 
แล้วผมใช่โดยอะไรดอยอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้
ดอยตุง ดอยตุงดอยตุงดอยตุง
แล้วผมก็เห็นมุมผมเขาเห็นเขียนแล้วก็
อืม
ช้างนี่มีความหมายนะ
ครับ
ของของของที่นั่นอ่ะผมก็
อืม
ดูความหมายที่ผมจำความหมายไม่ได้แล้วผม
อ่า
ผมเห็นก็เลยต้องการแบบนี้ ก็เลย
อืม
ไปไปดูตามที่โรงไม้ที่เขาขายเก่าๆอ่ะมันเป็นยังไง
ครับครับ ครับ
แต่นี้ก็ครอบครัวผมมีห้าคนจริงๆแล้วผมก็เลยให้ใส่ช้างไปห้าเชือก
ครับ โอ้
เห็นไหมห้าเชือกเนี่ย
ซ่อนซ่อนซ่อนปรัชญาปรัชญาเนี่ย
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเชือก
เขาเรียกว่าซ่อนซ่อนปรัชญาอ๋อโอเคตรงนี้นี่เอง แล้วก็โอเคนะครับ
นักท่องเที่ยวมาเยอะนะฮะ
นะฮะ
นักท่องเที่ยวพยายามจะให้ผมเปิดบ้านต้อนรับแต่ผมไม่มีเวลา
โอ้โหผมผมเอาเอาเอา
นักท่องเที่ยวฝรั่งอะมาเยี่ยมชมบ่อยเลยแต่ผมไม่มีเวลา
ครับ ครับนะอันนี้คืออันนี้คือคลองบางหลวงซึ่งเชื่อมต่อกับคลองบางกอกใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าถ้าตรงออกไปนู่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม
อืมครับครับ
ก็จะไปตรงติดตรงประตูเขื่อน
ครับครับ
ประตูเขื่อนจะเปิดเปิดปิดเป็นเวลาน้ำที่ไม่ท่วมนะครับไม่มีท่วมบ้านนะครับ
อืม อ๋อเหรอ ใช่ผมผมยังคิดอยู่เลยว่าโอ้โหน้ำมันอยู่ระดับนี้
ซึ่งสมัยก่อนนะท่วมไม่ตอนไม่มีเขื่อนพอสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับองค์
รอเก้าท่าน
องค์รัชกาลที่เก้า
หลังจากนั้นก็
ครับ
โปรดให้มีเขื่อนกั้นน้ำหลังจากนั้นก็ไม่มีท่วมเลย
คือเขื่อนกั้นน้ำประตูระบายน้ำ อืมครับครับ
นะทุกทีจะต้องท่วมนี่ไม่ท่วมเลย
ครับบ้านหลังนี้นะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับศิลปะนะครับสวยงามงดงามมากนะครับและบางหนุ่มเนี่ยนะฮะก็เป็นผู้ที่รักศิลปะเพราะผมขอบอกตรงๆว่าถ้าไม่รักในศิลปะนะฮะไม่รักในงานศิลป์เนี่ยการจะซื้อบ้านแบบนี้การจะรักษาให้มีความสวยสดงดงามเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับนะฮะไม่ได้มาอวยกันนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะผมตั้งแต่ผมเหยียบย่างเข้ามานะครับบ้านมีความสะอาดมีความระเบียบเรียบร้อยมากแล้วก็วันนี้นะครับขอขอบพระคุณขอบพระคุณบางหนุ่มนะครับที่ให้โอกาสวงในสยามนะครับได้เยี่ยมชมบ้านได้เยี่ยมชมศิลปะที่มีคุณค่านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าไงเราไปพบกันใน อี พี ต่อไปครับ